Subway สิงคโปร์เปิดตัวตู้จำหน่ายแซนด์วิชอัตโนมัติ Subway หนึ่งในแฟรนไชส์สัญชาติอเมริกา มีจำนวนสาขามากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน แห่งทั่วโลก ถือเป็นร้านจำหน่ายแซนด์วิชที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา แซนด์วิชทุกชิ้นสามารถปรุงแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า จึงไม่น่าแปลกที่ผู้คนจะเดินทางไปที่ร้าน Subway เพื่อรับประทานอาหารมื้อใหญ่ๆ ที่มีความอร่อยและบริการที่รวดเร็ว ล่าสุดแฟรนไชส์ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด Subway ในประเทศสิงคโปร์ได้เพิ่มความรวดเร็วในการบริการลูกค้ายุคเร่งรีบ เปิดตัวตู้จำหน่ายแซนด์วิชอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้ลูกค้าที่ต้องการความสะดวกและรวดเร็ว ติดตั้งเครื่องไว้ที่ชั้นหนึ่งของ Tampines West Community Club ตัวเครื่องตกแต่งเป็นสีเขียวและสีเหลือง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Subway ลูกค้าที่เดินผ่านสามารถมองเห็นตู้จำหน่ายแซนด์วิชอัตโนมัติได้ จากระยะไกล ระบบการทำงานของเครื่องเหมือนกับเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติอื่น ๆ ที่มาพร้อมหน้าจอสัมผัส สั่งซื้อสินค้าและช่องใส่เงินสดด้านข้าง ส่วนด้านล่างมีช่องให้หยิบแซนด์วิช สลัด เครื่องดื่ม และเมนูอื่นๆที่ทำสดใหม่ เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติของ Subway มีโลโก้คำว่า Grab and Go ติดไว้ด้วย เพื่อสื่อถึงการให้บริการทางเลือกด้านอาหารที่มีความรวดเร็วและสะดวกสบาย ซึ่งแบรนด์ใหญ่ๆทั่วโลกกำลังให้ความสนใจในโมเดล Grab and Go ในยุคผู้บริโภคเร่งรีบ อนาคตเราน่าจะได้เห็นนวัตกรรมที่ล้ำหน้าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านการให้บริการของร้านอาหาร ผู้บริโภคจะมีปฏิสัมพันธ์กับพนักงานในร้านน้อยที่สุด ในสหรัฐอเมริกา แมคโดนัลด์กำลังทดสอบการสั่งซื้อด้วยเสียงแบบอัตโนมัติสำหรับร้านแบบ Drive-Thru ขณะที่โดมิโนพิซซ่าให้บริการจัดส่งพิซซ่าแบบอัตโนมัติในฮูสตัน